สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้เบิดสุคน มื้อนี้จินจะมาร้องเพลงแตงโม
แตงโม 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 แตงโมลูกสดหวาน รับประทานถูกอกถูกใจ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສູ່ຜູ້ເບິດສູ່ຄົນ, ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັນໃນເກມ Mobile Legends Bang Bang ເນາະ. ກ່ອນອື່ນກໍຢາກໃຫ້ທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ແລະ ກົດ Subscribe ທາງຊ່ອງ MUKK Channel ແດ່ເດີ້. ສ່ວນຕົວລະຄອນທີ່ຈະຫຼິ້ນມື້ນີ້ກໍຄືນ້ອງຈິນຕະລາ ພູນລາກນັ້ນເອງ. ມື້ນີ້ນ້ອງຈິນຕະລາ ພູນລາກກໍຊິມາ <laughs> ອີຫຍັງວະ ອີຫຍັງວະ ດຽວໆ ດຶງສະຕິກ່ອນ. ມື້ນີ້ກໍຊິເປັນຕົວລະຄອນຄາກຸຣະເນາະ, ຄາກຸຣະຊິພາທົວທົ່ວລາຊະອານາຈັກລ້ານຊ້າງເນາະ. ສ່ວນສະເປວນີ້ກໍຊິເປັນແບບນີ້ເລີຍ, ທຸກຄົນສາມາດກັອບ ຫຼືວ່າໄປຈັດລຽງຕາມນີ້ໄດ້ເລີຍເນາະ. ສ່ວນທີມຝ່າຍຕົງກັນຂ້າມຂອງພວກເຮົາກໍຊິເປັນເຊເບີ ເລສລີ ໂອເດັດ ຊິວານາ ແລະກະຈອນສັນນັ້ນເອງເນາະ. ຕອນນີ້ກໍເຂົ້າມາໃນເກມກັນລະ. ສ່ວນທາງດ້ານສະກິວກໍຊິອັບເປັນສະກິວ 1 ແລ້ວກໍເປັນເວດມານານັ້ນເອງ. ເພາະວ່າການໃຊ້ເວດມານາກ່ອນນີ້ ມັນກໍຊິມີຜົນດີຢ່າງໜຶ່ງ ຄືແບບມານາທີ່ເຮົາໃຊ້ນີ້ມັນເປືອງອີ່ຫຼີເນາະ, ເພາະວ່າມັກໃຊ້ສະກິວ 1 ຫຼາຍ. ແຕ່ວ່າຄັນອັບເວດມານາກ່ອນນີ້ ເຄື່ອງເປັນມານາແບບນີ້ ມັນກໍຊິເຮັດໃຫ້ເຮົາກັບປ້ອມໄດ້ຊ້າຂຶ້ນນັ້ນເອງ. ເວລາມານາເບິດ ຄືຄາກຸຣະກໍເຮັດຫຍັງບໍ່ໄດ້. ມາ ມາ ມຶງ ໂອເດັດແມ່ນບໍ່? ໂອເດັດແມ່ນບໍ່? ມາ ແຈະບາດໜຶ່ງ ມຶງນະ ແຈະບາດໜຶ່ງ. ເອີຍ ບັກຫ່າມຶງເອີຍ ມຶງໃຊ້ເປັນໃຈຢ່າງດຽວບໍ່? ມຶງໃຊ້ເປັນໃຈ ນີ້ ມຶງນະ ແຈະເທື່ອລະບາດ ສອງຜົວເມຍສູ ກູບໍ່ຢ້ານຫາມຶງຫຍັງດອກ. ມາ ມາ ມາເລີຍ. ດຽວນີ້ກູຫຼິ້ນສາຍດັກຊຸມລະເວີຍ ສາຍດັກຊຸມລະເວີຍ. ປາລົ້ມໄປ ນີ້ ຮຽບຮ້ອຍ ເກັບເຟີສບລັດ ໄອ້ເหี้ຍ <laughs> ວູ້ຮູ້ ດຽວກັບໄປເຕີມຍ່ຽວກ່ອນຈັກບຶດເດີ. ໂອ້ຍ ເຕີມຍ່ຽວກ່ອນ. ຟາມໂລດແຫຼະ ຄັນມີໂອກາດຟາມນີ້ແຫຼະ. ນັ້ນ ນັ້ນ ນິໄສຫັ້ນນະ ນິໄສ ນັ້ນ ຊິໜີບໍ່ໜີນັ້ນ ນັ້ນ ມຶງຢ່າໄດ໋ ມຶງຢ່າໄດ໋ ຂອງກູໄດ໋ ກູມາກ່ອນມຶງ ກູກໍຕ້ອງໄດ້ ມຶງຢ່າມາຍາດກູເດັດຂາດ ມຶງຢ່າມາຍາດ ຫ່າມຶງເອີຍ ບັກສົ້ນຕີນ. ເຮັດ ເຮັດ ໄດ້ໂອກາດ ກູໄດ້ ລຽບຮ້ອຍ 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 ລຽບຮ້ອຍ.
ຈົນຕົກໃຈເບິດ ຫ່າມຶງເອີຍ. ເອົາ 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 ຍັງບໍ່ໜີນະ. <laughs> เกือบตาย เกือบตาย ว่าไง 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 มามะ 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 ฉันจะเป็นตัวล่อเธอเอง มามะ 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 เธอคงแค้นฉันมากสินะ เธอคงแค้นฉันมากสินะ <laughs> ว้าย อัลติมาแล้ว ว้าย ตาย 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 เรียบร้อย เซเบอร์ เซเบอร์ เฮ็ดแม่เพื่อน เพื่อนเฮ็ด โอ้ เฮ้ย เพื่อน เคลียร์ครีปก่อน นั่น เซเบอร์ เซเบอร์ เอ้ย เอ้ย โอ้ เอ้า ອີຫຍັງລະບາດນີ້ ດຽວ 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 มึงมาใส่อัลติในป้อม เรียบร้อย แน่ เห็นบ่ วาร์ปกลับ มึง มึง มึงแม่นบ่ บักเซเบอร์ มึงแม่นบ่ มึงแม่นบ่ นี่แน่ จักบาด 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 นี่แน่ เรียบร้อยบ่ มึงน่ะ เสร็จกู เสร็จกู โอ้ เบิ่งจักบาด มึงสองผัวเมียสูนี่ โอ้ย เย็ดเค เลสลี่ เอ้า ได้จอห์นสันซ้ำ เอ้า เอ้า เซเบอร์มา สูหนี หนี บ่หนี มาแล้ว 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 เตรียมเด้อ เลสลี่ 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 เฮ็ด นั่นแหละ นั่นแหละ สูมาเอาแม่ โอ้ หนีได้ซ้ำ หนีได้ซ้ำ ห่ามึงเอ้ย โอ้ นั่น สู ซอยกูแน่ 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 นั่น นั่น เฮ็ดกูบ่ได้ดอก เฮ็ดกูบ่ได้ดอก อีโง่ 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 เอ้า มาตอนใดวะ เออ แม่นหยังมัน มันมาตอนใด ตาย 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 โอ้ แน่ เอาอีกละ มึงสิมาหากูหามึงหยัง ชีวนะ ปล่อยกูไปซา มึงแค้นหยังกูกะดักกะด้อ ก็ปล่อยกูไปซาเพื่อน เพื่อน เพื่อน โอ้ย นะ มึงแม่นบ่ โตปัญหาทั้งนั้น สองสูนั่น แน่ มันมาอีกละ ชีวนะ
อีตอแหล อีเลว
ฮะ มึงด่ากูเหรอ
มึงด่าตุ๊กตาหนูเจ๊
อ๋อ ไม่เป็นไร
หู อย่าหาเรื่องสิ ไอ้สัตว์
อ๋อ มึงด่าตุ๊กตา
ด่ามึงแหละ
อ้าว
ไปก่อนนะเจ๊
อ่า
อีเวร วันเนี้ยกูจะต้องตบมึงให้ได้ กูหมั่นไส้มึงจะเต็มประดาแล้ว
นี่แน่ มามึง มึงสิเดี่ยวมันบ่ เฮ็ดเพื่อน ย่องมัน ปาดใส่ เรียบร้อยละบ่มึงน่ะ มาอีกละ มาอีกละ มึงเป็นหยังกับกูหลายบ่ มึงนี่เจอกูตลอดเด้อนะ ปาดโธ่ สามตัวสี่ตัว เฮ้ย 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 เพื่อน เพื่อน เฮ้ย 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 ช่วยกูแน่ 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 <laughs> โอ้ เกือบตาย โอ้ย เติมเยี่ยว เติมเยี่ยว นะ จบเลยเพื่อน จบเลยเพื่อน เพื่อน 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 กูสิตายแล้วเพื่อน กลับก่อน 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 อุ้ย อุ้ย รอด รอด รอดอยู่ รอดอยู่ รอด โอ้ย นี่มึง อีตัวปัญหา มึง เทพโจร นั่น นั่น มึง อีซิวาน่า โอ้ย เกือบตาย เกือบตาย รอด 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 ไปละ เนี่ย เลสลี่ มาเป็นเหยื่อของข้าเถอะ เรียบร้อยจ้ะเพื่อน โอ้ เกือบตาย เกือบตาย แต่ละตา แต่ละตา โหดๆ ทั้งนั้น เจอแต่ละคน โอ้ย